กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นกระดาษ กระดาษนั้นได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างยาวนาน เพื่อใช้สำหรับการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ ในสมัยโบราณยังไม่ได้มีกระดาษถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใช้งาน มนุษย์เราก็มักจะจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ ลงในวัสดุ เช่น แผ่นดินเหนียว แผ่นหิน ใบลาน หรือวัสดุอื่นๆ ที่สามารถใช้จดบันทึกทดแทนได้ ถ้าหากว่าในความฝันของคุณนั้น คุณได้ฝันเห็นกระดาษ แผ่นกระดาษ ฝันว่าได้เขียนกระดาษ ได้จดบันทึกบางอย่างลงไปบนกระดาษในความฝัน คำทำนายฝันนั้นได้ทำนายเอาไว้ว่า คุณจะได้รับข่าวคราว หรือเรื่องราวจากแดนไกล ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งข่าวร้าย หรืออาจจะเป็นข่าวดีก็ได้ครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นกระดาษ ได้แก่ 56 67 567 657